อยู่แถวโรงไฟฟ้าตานุผมกับไฟกับว่า มาแนะนำตัวเองกันรุ่น
แต่ว่ามีคนตาย ซึ่ง ผมก็ตัว ผมเองก็ ตอน3ปีแหละ3-5 ปีแหละ ผมก็ตรงนั้นแหละผมอยู่ทำงานอยู่ที่ สุขัยกรรมการสุขัยบานปนังเมซ่านะครับนะ ก็ตั้งแต่ปี31ถึงปี3ตึงหลบตุงคนเป็นหลบทุงครับผมกับเขาจะไม่อยู่ปโตที่โยเล่นบัตรเก็บบอลด้วยกันผมจะเลือกใช่ไหมแล้วก็ซิ
นะครับสวนสาธารณะดีๆสิ่งอำนวยความสะดวกจะทำเป็นเทศบาลสวัสดิการนะครับสำหรับดูแลพี่น้องประชาชนผมคุยกับหลายคนแหละว่าตอนนี้ชาวบ้านลำบากยากจนเนี่ย เงินไปใช้จ่ายก็ไม่มีในเด็กนักเรียนอนุบาลต้องมาจ้างอนุบาลเด็กๆเราเพราะทราบควบนี่มาอยู่ก่อนครับเป็นเตรียมอนุบาลให้ทุกคนได้เข้ามาอยู่นะครับในการดูแลลูกตัวเองได้ไปทำงานหากินกันแล้วก็จะทำโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนดีๆให้จนถึงม.6 นะครับ เมนก็จะทำให้นะครับพอจะดูแลกันเต็มที่แล้วสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่จะทำก็คือทำเป็นเขตปลอดภาษีให้ลบเหมือนเดิมเมื่อ20 ปีที่แล้ว นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมามากเหมือนเดิมและผมคิดว่าจะช่วยดูแลตรงนี้ให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขความสบายนะครับอยากจะเข้ามาทำงานเพื่อพี่น้องนะครับขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับขอกราบสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
ก็ไม่รู้จักที่อาจารย์ว่าเชื่อจริงจันเชื่อไรเออ
ผมชื่อนรงค์พร ณ พัทลุงแต่เขาเรียกแต่ รัฐแปดพี่ ถึงแถบที่ยังไม่พี่เคยรู้จักเลยนะครับว่าชื่อจริงชื่ออะไรครับผมณรงค์พร ณ พัทลุงนะครับปลัดแปนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ เนี่ยเขาเข้าใจว่ารัฐที่จริงจะอยู่ตามถึงเขาเข้าใจเป็นรัฐจังหวัดรัฐอำเภอ ช่วงวันนายอำเภอแกเป็นรองผู้ว่าครับนี่ ต่อไปก็คนต่อไปก็แนะนำตัวเองก็พี่รุ่นฮะ
ค้างไว้ก่อนนะครับ
ค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อน
ค้างไว้ก่อนหลายนะครับ
จับเลย คือกันไปค้างไว้สองสาม
โอเค
เอาจูกันเลยจูกันเลย กระทักกระทัก อย่าบังอย่าบังประธาน หันมาทางนี้ครับหันทางนี้